Frozen, scattered, bruised, broke. Slowing time for a heart you can't embrace. Never know since you left our quiet space. How do you love a ghost?
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน JAECOO เจ เจ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาใหม่แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับก็เปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับค่าตัวของเขาในตัวท็อปตัวนี้เลยนะก็คืออยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรองท็อปของเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับก็ต้องบอกว่าหลักๆเป็นเรื่องของออปชันต่างๆที่มันจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องการขับขี่สมรรถนะต่างๆเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับแต่ว่าในมุมของทาง JAECOO นะครับเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น เอส เอช เอส นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น Super Hybrid System นะครับชื่อที่เรียกอย่างเป็นทางการของตัว JAECOO ของเขานะครับเข้าใจง่ายๆก็คือรถ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบขับหน้านะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะเป็นเครื่องยนต์ที่ดูเหมือนจะเล็กนะครับแต่พละกำลังของเครื่องยนต์อย่างเดียวก็เรียกว่า สองร้อย กว่าแรงม้านะครับโดยรวมทำงานร่วมกับมอเตอร์นะครับก็ทางฝั่งจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรวมกันไปเลยนะครับก็ตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับกับแรงบิดเนี่ยเรียกว่ามหาศาลเลยทีเดียวคือ ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทดสอบขับแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับก็คือไปทดสอบที่สนามปทุมนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเน้นในเรื่อง performance หรือว่าตัวสมรรถนะของตัวรถให้เห็นได้ชัดว่าตัวรถคันนี้ประสิทธิภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่าในการขับขี่ในสนามที่เรียกว่าเป็นสนามปิดนะครับทำให้เห็นว่าสมรรถนะของตัวรถคันนี้เฮ้ยชัดเจนเลยนะคือมันเน้นในเรื่องพละกำลังนะครับคือกดเนี่ยเรียกว่ามาเต็มอารมณ์เดียวกับรถไฟฟ้าเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจนะคือทางฝั่งญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะทางฝั่งจีนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวมอเตอร์เขามีพละกำลังที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวใหญ่นะครับตัวแบตเตอรี่ของเขาจริงๆเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับเขาเคลมตัวเลขไว้วิ่ง อี วี อย่างเดียวนะไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่ กิโลนะครับ เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับ และในการทดสอบเนี่ยผมได้ทดสอบแล้วนะ มันสามารถวิ่งได้จริงนะครับ กับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย ในส่วนของการชาร์จ ดี ซี นะครับ ก็สามารถชาร์จได้ด้วยความเร็วสูงสุดก็คือ สี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ แต่ในส่วนของ เอ ซี เนี่ยชาร์จสูงสุดได้ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ถามผมว่าเพียงพอไหมกับแบตเล็กขนาดนี้มันเพียงพอกับการใช้งานแล้ว ในระยะทางที่ประมาณกลมๆแล้วนะครับ หนึ่งร้อย กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยเรียกว่ามันช่วยในเรื่องการประหยัดได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ คุณวิ่งไปต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ คือวิ่งมาไกลๆแบบนี้แวะเข้าห้องน้ำคุณก็จิ้มสักนิดนึง แม้จะเข้าแค่ สี่สิบ เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับให้มันเพิ่มตัวไฟเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวรถเนี่ยเขาเหมือนเซตไว้ไม่ให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเนี้ยผมวิ่งใช้งานมา หนึ่งร้อย โลแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวแบตเตอรี่นะเขาจะคงที่ไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งนี้ตลอดเวลาเลยนะ เขาจะเหลือไฟไว้ให้เพื่อตัวรถเนี่ยยังมีพละกำลังเหลือมีไฟได้ใช้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้แล้วผมค่อนข้างชอบสำหรับตัวนี้เลยนะ ก็คือการ regen ไฟกลับนะ ผมว่าคันนี้ regen ไฟกลับได้ค่อนข้างเร็วนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่า เอ้ย เนี่ยผมกดเบรกแป๊บๆเนี่ยเนี่ยวิ่งลอยๆแป๊บหนึ่งมันขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ คือการ regen ไฟเนี่ยผมว่าคันนี้มันทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลยไม่แปลกใจนะครับที่เขาจะเคลมตัวเลขที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโล เรียกว่ารวมทั้งตัวแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมัน หนึ่งถังเต็มนะครับ เขาสามารถวิ่งได้จนหมดทั้งไฟหมดทั้งน้ำมันเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กิโลเลยทีเดียวนะ เรียกว่าคุณไปเชียงใหม่สบายๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในการทดสอบครั้งนี้ผมก็ลองวิ่งมาแบบระยะแบบใกล้ๆในเมืองแล้วกัน ก็คือผมวิ่งมาแค่พัทยาไปกลับนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมวิ่งมากลมๆนะทั้งวันที่ใช้ในเมืองนะผมวิ่งมาประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ ตัวเลขของน้ำมันเนี่ยยังสามารถใช้ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง กิโลนะ ก็ต้องบอกว่า หนึ่ง ถังเนี่ยวิ่ง หนึ่งพัน กว่าโลเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้ถังใหญ่นิดนึงเหมือนกันนะ ถังน้ำมันเนี่ยเขาอยู่ที่ หกสิบ ลิตรนั่นเองนะครับ ถังใหญ่พอสมควรผมว่ามันก็เป็นจุดแข็งนะ เพราะว่าคุณวิ่งไปไกลๆเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องการใช้พลังงานต่างๆเนี่ยคือคุณสามารถไปได้แล้วก็กลับในที่ที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับ ด้วยระยะทางที่แบบค่อนข้างไกลในการใช้งานนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดดีนะในมุมมองผมนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องมาสรุปกันอีกทีนะครับว่าเราไปกลับแบบนี้การประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเรามาพูดถึงสมรรถนะกัน ก็ต้องบอกว่าสมรรถนะของคันนี้ด้วยอัตราเร่งที่ค่อนข้างดีพละกำลังเยอะเนี่ยเขาเซ็ตช่วงล่างเนี่ยออกแนวแข็งนะ แต่ก็ไม่ได้แข็งจนแบบเกินไปนะครับ แต่ว่าก็มีความตึงตังบ้างนะครับสำหรับการใช้งานในเมืองเนี่ยรอยต่อถนนเนี่ยเรายังรู้สึกได้เลยว่ามันมีความตึงตังตึงตังขึ้นมาแบบรู้สึกได้เลยนะ อันเนี้ยในส่วนตัวผมจริงๆก็รับได้นะครับกับอาการแข็งประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยตัวรถที่ค่อนข้างสูงแบบเนี้ยถ้าคุณจะให้มันมีความแบบนุ่มเลยเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะกับอัตราเร่งแบบเนี้ย เรายังจะรู้สึกว่าเอ้ยมันขับแล้วมันจะย้วยจนเกินไปแต่ต้องบอกว่าคันนี้พอในความเร็วสูงเนี่ยก็ยังให้การเกาะถนนที่ดีระดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในรถทางฝั่งจีนเนี่ยคันนี้ช่วงล่างถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้ดีจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับก็เรียกว่าเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองนอกเมืองนะผมว่าเป็นช่วงล่างที่เขาเซตมาค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเร็วมากๆเนี่ยมันก็มีแอบแบบวิวๆนะครับในความรู้สึกผมอะมันแข็งแต่มันดันแบบวิวๆนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ตัวรถค่อนข้างสูงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าคันนี้มันล้อสิบเก้านิ้วนะครับดังนั้นอ่ะอาการตึงตังเนี่ยย่อมต้องมีอย่างแน่นอนนะครับโดยรวมนะสำหรับช่วงล่างของเขานะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือการเก็บเสียงนะครับการเก็บเสียงของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะแต่เสียงตอนเนี้ยผมว่ามันดังจากยางยางของเขาเนี่ยเขาให้ยางคัมโฮมาครับดังนั้นเนี่ยความเงียบของยางก็มีผลนะครับสำหรับการใช้งานแต่ลมที่ปะทะตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเงียบทีเดียวนะเสียงที่เข้ามาในรถเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับและในส่วนของเครื่องยนต์ต้องบอกว่าคือรถฝั่งจีนตอนนี้ความน่ากลัวคืออะไรครับรถในกลุ่มไฮบริดเนี่ยเวลาเครื่องยนต์ติดขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเงียบมากๆเลยทีเดียวนะคือแทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับสำหรับเสียงเครื่องที่เวลาเขาใช้งานหรือว่าติดขึ้นมานะครับในการวิ่งแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดดูนิดนึงปุ๊บ เนี่ยกดเต็ม อันนี้คือเครื่องติดนะครับ แต่เราไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เรารู้สึกถึงอัตราเร่งอย่างเดียวเลย อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ค่ายฝั่งจีนเนี่ยทำได้ดีกว่ารถญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้ผมค่อนข้างประทับใจสำหรับรถคันนี้นะ คันนี้ต้องบอกว่าอัตราเร่งต่างๆเนี่ยคือเหลือเฟือสำหรับการใช้งานอยู่แล้ว เนี่ยวิ่งลอยๆอยู่ประมาณ เก้าสิบ คุณอยากกดแซงปุ๊บตึง อันนี้คือในโหมดของ Eco เนี่ยนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับสปอร์ตนะ คันนี้มีทั้งหมดด้วยกันสามโหมดครับ Eco อ่า แล้วก็นี่ครับ มาตรฐานหรือก็ Comfort ต่างๆเนี่ย อ่ะ แล้วก็สุดท้ายสปอร์ตนะครับ ต้องบอกว่าพอมันเป็นสปอร์ตนะ คือกดไปปุ๊บรถเนี่ยมันหน้าเชิดขึ้นไปเลยนะครับ เวลาเรากดเนี่ย เนี่ย กดเร่งแซงปุ๊บมี ร้อยยี่สิบ ไปละ คือเรียกว่ามันทันใจสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวนะ คืออย่างที่บอกนะ คือถ้ารถฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าแบบ เอ้ย กว่ามันจะเร่งแซงเนี่ย เสียงเครื่องนี่อื้อขึ้นมาเลย แล้วก็กดไปเนี่ย เหมือนมันไม่มีแรงนะ แต่คันนี้เรียกว่ากดปุ๊บดึง โอ้โห ทันใจเลยสำหรับตัวรถนะ ถ้าคุณชอบในความเร็วอันเนี้ย รู้สึกว่าอันเนี้ยทันใจคุณอย่างแน่นอน แต่ว่าผมก็ติดนิดนึงว่าพอมันกดเร็วๆเนี่ยคือคันเร่งเขาเนี่ยมันไวเหมือนอารมณ์ประมาณรถไฟฟ้าครับ คือคุณแอบขับยากนิดนึงเหมือนกันนะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเบรก เบรกของเขาเนี่ยมันเป็นเบรกไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยคุณแค่วางเท้าลงไปเท่านั้นเองนะ เนี่ยคือรถมันก็เบรกแล้ว คือแรกๆคุณต้องปรับตัวเรื่องนี้เลยนะครับ ด้วยเบรกของเขาเนี่ยกดเบาๆปุ๊บมันเบรกแบบเหมือนจะหัวทิ่มเลย กดเบาๆเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับ แต่ในเรื่องอัตราเร่งต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแต่ในส่วนเบรกก็อาจจะต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับสำหรับการขับขี่ต่างๆนะครับ อ่ะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ตัวรถคันนี้นะเรียกว่าให้มาอย่างครบครันนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับในฝั่งของ JAECOO นะ คือเวลาเราปรับตั้งอะไรแล้วเนี่ยพวก lane keep ต่างๆ หรือตัวเตือนต่างๆ ของรอบตัวรถเนี่ยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ใช้หรือค่อนข้างรำคาญนะ คันนี้คุณกดปรับเซตไปแล้ว เวลาเราสตาร์ทรถครั้งใหม่ที่เราเข้ามานั่งในรถนะเฮ้ยคันนี้เขายังล็อกหรือจำไว้ให้นะ แต่ว่าหลาย ๆ ค่ายเนี่ยทางฝั่งจีนเนี่ยคือคุณเหมือนต้องมา reset ใหม่นะ แต่คันนี้ไม่ต้อง reset นะครับ คือคันนี้เขาจะจำไว้ให้นะ อันนี้ผมว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว JAECOO นะ คือทุกอย่างเนี่ยปรับเซตมาไว้ให้หมดแล้วนะครับ อ๋อ มาพูดถึงพวงมาลัยนิดนึง พวงมาลัยเนี่ยมันเป็นแบบไฟฟ้า คือส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบพวงมาลัยในสไตล์นี้นะ คือพวงมาลัยสไตล์เนี้ยมันจะมีความโหวงๆเหมือนคุณเล่นเกมนะครับ คือเนี่ย มันจะมีความแบบเหมือนมอเตอร์มันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้เป็น character ส่วนตัวผมนะ ผมอาจจะไม่ได้ชอบพวงมาลัยที่แบบนี้นะ แต่ว่าความคมของพวงมาลัยก็ถือว่าใช้ได้เพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนครับ การจะเปลี่ยนเลนเนี่ย มันก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับ แต่ว่าอาการของพวงมาลัยเนี่ยผมบอกไม่ถูกอ่ะคุณต้องมาลองขับดูนะครับว่าเอ้ยมันจะรู้สึกโหวงๆอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้ก็ขับขี่มาในเส้นทางที่มันเป็นฝนแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่มันดีของตัวรถที่มีตัวช่วยนะครับ คือแน่นอนครับ เราสามารถกดนี่ให้มันตามรถคันหน้าได้ เซ็นเซอร์ต่างๆ ยังทำงานนะครับ ขณะฝนตกอย่างเงี้ย มันก็ช่วยในเรื่องอะไรครับ แน่นอนว่ามันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นด้านหน้านะ เพราะฝนตกหนักอย่างเงี้ย ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ตัวช่วยเบรกต่างๆของตัวรถเนี่ยเขาทำงานเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ อันนี้ให้เขาขับตามคันข้างหน้าไปเรื่อยๆเลย พอถึงจุดที่มันเบรกปุ๊บ เขาก็เบรกให้อย่างอัตโนมัตินะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ระบบต่างๆเนี่ยช่วยในการขับขี่แบบนี้ด้วยนะครับ และการเก็บเสียงอย่างที่บอกนะครับ หลังคาคันนี้เป็นหลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับ ก็คือเรียกว่ากระจกเนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเลย แน่นอนว่ากระจกเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือนี่ถ้าน้ำไม่รั่วนะครับ ก็คือเสียงต่างๆที่ลงมาหลังคาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ โดยรวมการขับขี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถึงสถานที่กันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ขับมาโดยรวมนะครับ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลได้นะครับ เรียกว่าขับตั้งแต่ในกรุงเทพนะครับ วนไปวนมาขับมาที่พัทยา แล้วก็กลับมาที่บางแสนตอนนี้นะครับ ก็รวมๆประมาณ สามร้อยห้าสิบ โลนะครับ ตัวเลขอัตราเฉลี่ยของเชื้อเพลิงทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ครับน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็ต้องบอกว่าประหยัดทีเดียวนะ แล้วก็เนี่ยครับไฟฟ้าตอนนี้อยู่ติดลบจุดหกกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ คือไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้มันไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าใช้น้ำมันเป็นหลักแหละ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะกำหนดให้ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะพยายามใช้เครื่องยนต์ผสมกับไฟฟ้านั่นเองนะครับ ผมขับมาในโหมดประหยัดนะครับ แต่ว่าการขับขี่ของผมเนี่ยเรียกว่าใช้งานตามปกตินะครับ มีเร่งแซงบางช่วง และโดยเฉลี่ยผมต้องบอกว่าผมขับค่อนข้างเร็วโดยทีเดียวนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยถ้าหารออกมาเนี่ยก็น้ำมันหนึ่งถังรวมไฟฟ้าต่างๆเนี่ยได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาแจ้งอยู่ที่หน้าจออยู่ที่ แปด ร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับเรียกว่าน้ำมันลงมาขีดเดียวเท่านั้นเองนะครับและผมอะวิ่งระยะรวมก็ประมาณสามร้อยกว่าโลนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยกลมๆผมบอกได้เลยถ้าคุณเหยียบๆนะ หนึ่งพัน โลเนี่ยได้อย่างแน่นอนสำหรับรถคันนี้ต้องบอกว่าการจัดการของไฟของเขาเนี่ยอันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะทำให้เป็นจุดเด่นในเรื่องอัตราการประหยัดนะครับโดยรวมถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะแต่ต้องยอมรับว่าถังคันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะถังคันนี้หกสิบลิตรทีเดียวนะถ้าเทียบกับหลายๆค่ายที่เป็น plug-in hybrid หรือว่าตัว hybrid นะครับก็ถังอยู่ประมาณสี่สิบห้าโดยส่วนใหญ่แต่คันนี้ถังให้มาถึงหกสิบลิตรทีเดียวนะแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับอย่างที่ผมบอกคือถ้าคุณไปไกลๆในสถานที่ที่มันไม่มีปั๊มมีอะไรเงี้ยไฟฟ้าต่างๆนะคันนี้มันพาไปได้แล้วก็กลับถึงอย่างแน่นอนครับคันนี้เรียกว่าไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับในเรื่องอัตราการประหยัดถือว่าทำได้ดีตามที่เขาเคลมไว้ใช้ได้ทีเดียวนะครับจุดเด่นอย่างที่ผมชอบนะที่ผมบอกไปเลยก็คือแน่นอนว่าในเรื่องการเก็บเสียงต่างๆคือเครื่องยนต์ติดเนี่ยเรียกว่าเราแทบจะไม่ได้ยินกันเลยทีเดียวตอนนี้ครับอย่างเราจอดถ่ายอย่างเงี้ยเราก็ยังเปิดเครื่องอยู่นะครับแต่ว่านี่ครับมันมีแบตเตอรี่แบบนี้เขาก็ใช้ปั่นแอร์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับเราก็ใช้ในโหมดนี้ไปได้เรื่อยๆจริงๆแล้วคันนี้มันแทบจะเหมือนรถไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากรถไฟฟ้าสักเท่าไหร่เลยนะถ้าคุณได้ลองขับรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นพอมาขับคันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเหมือนรถไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับก็สรุปโดยรวมถือว่าอันนี้ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการทดสอบวิ่งจริงสำหรับบนถนนจริงกับการใช้น้ำมันต่างๆแล้วก็ตัวไฟฟ้านะครับอ่ะมาถึงภายในตัวรถนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะก็ต้องบอกว่าพอได้มาขับใช้ชีวิตเขามา สามสี่ วันเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยพูดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือตัววัสดุต่างๆนะก็ต้องบอกว่าวัสดุผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยส่วนตัวผมผมมองว่าอันเนี้ยมันยังไม่ค่อยพรีเมียมนะคือจับไปแล้วอ่ะรู้สึกถึงความแบบคือหนังมันเป็นหนังสังเคราะห์แบบรู้สึกได้เลยอ่ะมันค่อนข้างแข็งแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยโอเคมันมีเป่าลมแอร์ก็จริงนะครับมีทั้งลมร้อนและลมเย็นครับแต่ว่าคือตำแหน่งนั่งต่างๆแล้วก็ตัวผิวสัมผัสของเบาะนะคือนั่งไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่นุ่มนะครับทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเราก็แอบเมื่อยอยู่เหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะมีแอร์เป่าแต่ว่ามันเป่าแค่บางจุดเท่านั้นเลยรู้สึกว่าไอ้ผิวสัมผัสการตกแต่งต่างๆมันไม่ค่อยประทับใจผมเท่าไหร่นะในส่วนตัวผมนะครับแล้วก็นี่ครับมาข้อที่ผมรู้สึกว่าไม่โอเคก่อนนะครับกระจกมองหลังตรงตำแหน่งเนี้ยในส่วนตัวผมผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะทำเป็นกระจกแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี้ยมันมีนะคือสมัยก่อนที่เป็นรถแต่งเนี่ยเขาจะใช้กระจกที่มันแบบเป็นเลนส์นูนนะครับเลนส์กว้างๆเหมือนเราส่องที่แบบต้องการพื้นที่เยอะๆนะครับจะสังเกตว่าตามมุมอับต่างๆเนี่ยเขาจะใช้กระจกที่มันแบบกว้างอย่างนี้เพื่อให้เห็นรอบนะแต่คันนี้เขาดันให้มาที่กระจกหลังมันทำให้หลอกตานะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเวลาเรามองเนี่ยมันแบบดูเพี้ยนๆแล้วก็ดูรถคันเล็กแล้วก็มันดูมึนๆงงๆนะครับสำหรับตรงตำแหน่งเนี้ยอันนี้ผมแอบตินิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ควรจะเป็นกระจกที่เป็นเลนส์นูนแบบนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และในส่วนที่ผมชอบแล้วกันสิ่งแรกที่ผมชอบนะต้องบอกว่าเครื่องเสียงเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับในกลุ่มเดียวกันผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน รถที่ให้เครื่องเสียงมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงในโหมดการขับขี่ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องใช้นะครับ ที่หน้าจอตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่ารถจีนจะจะคล้ายกันหมดเลยนะครับ ก็จะแบ่งแยกเนี่ยครับ ถ้าเป็นการควบคุมตัวรถต่างๆเนี่ยก็คือจะแยกเป็นเมนที่รูปหน้ารถอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันที่เป็นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าจอที่เป็นรูปบ้านอย่างนี้นะครับ ก็จะแบ่งในเรื่องการใช้แผนที่ต่างๆ แล้วก็สื่อแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องระบบความบันเทิง เครื่องเสียงการต่อ ยู เอส บี ต่างๆ แล้วก็แน่นอนครับ คันนี้คือ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อแบบไม่ต้องใช้สายนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ อันนี้ก็สามารถดู YouTube อะไรพวกนี้แต่คงต้องไปเชื่อมต่อให้มันมีเน็ตตรงตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะ มาถึงการควบคุมตัวรถนะครับ คันนี้ อ๋อ อีกหนึ่งจุดที่ผมว่าค่อนข้างดีอย่างหนึ่งคือ บางอย่างที่เราต้องใช้บ่อยๆ เขามีปุ่มทางลัดให้ที่สามารถเลือกที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ยังสามารถเลือกที่ตำแหน่งตรงก้านได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่น กระจกมองข้างเนี่ย เวลาเราขึ้นมานั่งปุ๊บ เราสามารถกดที่ตำแหน่งนี้ได้เลย อ่า มันเป็นคีย์ลัดที่เรารู้สึกว่า เอ้ย อย่างเงี้ยมันค่อนข้างสะดวกนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้มีปุ่มตำแหน่งตรงที่เท้าแขนให้นะครับ ที่มันเป็นปุ่มปรับกระจกต่างๆนะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวก็คือคิดมาให้นะครับ บางส่วนนะครับ เบาะเนี่ยปรับได้หลายทิศทางแน่นอน แล้วก็มีแอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็นี่โหมดที่ต้องใช้บ่อยๆเนี่ยสามารถปรับที่ตรงตำแหน่งนี้ได้นะครับ พวกปุ่มปรับ power ต่างๆนะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆ ก็สามารถปรับที่ตรงตำแหน่งนี้ได้ครับ โหมดตัวรถที่จะต้องล็อกไม่ล็อกเนี่ยก็สามารถปรับที่หน้าจอตรงนี้ ก็แน่นอนครับนี่อย่างที่ผมบอกนี่แหล่งพลังงานของเขานะครับ สามารถดูที่ตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ วิ่งมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ดูที่ตำแหน่งนี้อัตราการกินต่างๆ สิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงอย่างนี้นะครับอ่าระบบต่างๆ ก็ดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับพวงมาลัย Heads Up Display คันนี้มีให้นะครับ ระบบควบคุมช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ อย่างที่ผมบอกครับ คันนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เราสามารถปรับตั้งได้ แล้วก็เวลาเราขึ้นรถมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังจำให้อยู่นะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะ เพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกนี่โอ้โหเรียกว่าหลายโหมด ถ้าเราต้องมานั่งปรับตั้งทุกครั้งเนี่ยผมว่าปวดหัวอย่างแน่นอนครับอ่ะนี่ก็มี Ambient Light นะครับ มีเลือกหลายสีนะครับ สามารถควบคุมตามเพลงได้ หรือว่าเชื่อมโยงตามการขับขี่อย่างนี้นะครับแน่นอนว่าอันนี้พวกเบาะต่างๆในการเชื่อมต่อเครื่องเสียง เสียงที่ใช้เราสามารถคุยกับรถว่าให้ทำอะไร เปิดปิดหน้าต่างอะไรพวกนี้ครับ นี่แสดงหน้าจอธีมต่างๆ นี่สามารถปรับที่ตำแหน่งไหนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ระบบของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ โดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็ตำแหน่งตรงนี้ก็แน่นอนว่าเป็นคอนโซลปกตินะ มี wireless charge ให้ แล้วก็มีปุ่มคีย์ลัดที่ตำแหน่งนี้นะครับ ช่องเก็บของค่อนข้างลึกทีเดียวนะ ปุ่มคีย์ลัดต่างๆนี่อย่างที่ผมบอกนะคือมันดีคือไม่ต้องปรับหน้าจออย่างเดียว สามารถปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ ปุ่มล็อกปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถเลือกเป็นแบบ อี วี ล้วนที่เราสามารถใช้ขับได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่าตั้งแบบออโต้ได้ด้วยนะ ในส่วนของเบาะหลังนะครับถือว่ามีความกว้างขวางนะครับพื้นที่ขาต่างๆ ถือว่าเหลือเฟือนะครับในการใช้งานนะ แล้วก็กระจกด้านบนเนี่ยนี่ ยาวไปถึงตำแหน่งนี้ครับ เป็น Panoramic Sunroof นะครับ ก็คือเรียกว่ากระจกยาวไปจนถึงตำแหน่งด้านหลัง แล้วก็กระจกส่วนหน้าเนี่ยสามารถยกขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่ามีความกว้างขวาง แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีความทรงเป็นกล่องๆทำให้พื้นที่การเก็บของต่างๆเนี่ยถือว่าเหลือเฟือใช้งานทีเดียวเลยครับ สรุปโดยรวมนะครับสำหรับ JAECOO เจ เจ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าถามเรื่องราคาต้องบอกว่ารถในกลุ่มเนี่ยเรียกว่าราคาขี่กันมาเลยทีเดียวนะ คือมีหลากหลายราคามากๆเลยครับ เรียกว่าไม่เกินล้านเนี่ยคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะ จุดเด่นหลักๆเลยสำหรับ JAECOO เจ็ด นะครับต้องบอกว่าในเรื่องพละกำลังนั่นเองนะครับ ตัวเลขอาจจะดูเยอะนะ แต่วิ่งจริงเนี่ยต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกับเพื่อนนะครับ ถ้านับศูนย์ถึงร้อยต่างๆเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกัน แต่ว่าเวลาเรามาขับจริงสำหรับคันนี้ผมบอกได้เลยนะ คันนี้มันรู้สึกว่าแรงกว่าเพื่อนๆเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะต้องบอกว่าออกแนวแข็งนะครับ ก็คือมีความกระด้างเวลาใช้งานนะ แต่เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยผมแอบติดใจนิดนึง ถ้าเร็วมากๆนะครับ เกินความเร็วปกติก็คือแบบเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่าคันนี้มันมีความหวิวๆด้วยสาเหตุอะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวรถที่ค่อนข้างสูง และการจัดการลมที่อาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนลมอ่ะยกตัวรถให้ลอยขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหวงหวงหรือวิววิวในการขับขี่ในความเร็วสูงนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วงความเร็วปกติใช้งานปกติ คันนี้ถือว่าช่วงล่างดีทีเดียวนะครับสำหรับ JAECOO เจ็ด ตัวนี้นะครับ ในส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้รถจีนเครื่องยนต์เนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ วิ่งไกลๆคันนี้ หนึ่งพันสองร้อย โล หนึ่งพันสามร้อย โล สามารถทำได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องไปชาร์จไฟเสียเวลา หรือว่าถ้าเราอยากชาร์จไฟก็สามารถชาร์จได้ เรียกว่า สี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยถือว่าเพียงพอในการชาร์จที่ให้ความเร็วพอสมควรนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวเนี่ยถือว่าเล็กมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการชาร์จไฟเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ค่อนข้างเต็มแล้วนะครับ ถามว่าวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลอย่างที่เขาเคลมไว้ บอกได้เลยว่าสามารถวิ่งได้นะ เพราะว่าการจัดไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ดังนั้นคู่แข่งในตลาดเนี่ยเรียกว่ามีหลากหลายให้เราเลือกนะครับ หนึ่งในตัวเลือกคันนี้เราคงต้องมาทดสอบกันดูนะว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงนะครับ แต่ในส่วนตัวผมผมมองว่าไปทดสอบกันก่อนนะครับ แล้วจะมาดูว่าคันนี้จะถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ